บูมจะรีวิวอะไรอ่ะสภาพผิวหน้าบูมจะดีมากถ้าบูมรีวิวไปแล้วบูมจะเอาผลลัพธ์อะไรมาพูดบูมอยากรีวิวตอนที่ผิวบูมมันพังจริงๆคือถ้าห้างที่บูมซื้อไม่ใช่เซ็นทรัลนะหรือว่าไม่ได้ซื้อในห้างอ่ะบูมเดินกลับเลยจริงๆคือเจอราคาเข้าไปทุกคนแบบเฮ้ย
ทุกคนจะมาอัปเดตหน้าให้ดูนะครับนี่ระหว่างใช้ให้ดูเร็วๆเลยนี่สิว1อันนี้ขึ้นเมื่อวานและนี่คือวันนี้นะครับทุกคนคือสิวขึ้นระหว่างใช้บูมก็ให้ดูเลยนะครับว่าขึ้นระหว่างใช้จริงๆนะครับทุกคนนี่คือสิวเห็นไหมสิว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 ทั้งหน้าเลยนะครับทุกคน
ฮัลโหลสวัสดีครับ Yes ทุกคนครับจะบอกว่าวันนี้เราจะมารีวิวสินค้าที่ทุกคนรอคอยซึ่งคลิปเนี้ยมีคนขอมานานมากอาจจะแบบว่าขอจนเกลียดบูมแล้วก็ได้ทุกคนแต่บูมเองเนี่ยก็ยังไม่เคยคิดจะใช้หรือคิดจะรีวิวนะครับทุกคนเพราะบูมคิดว่าบูมจะรีวิวอะไรอ่ะตอนนั้นหน้าบูมมันดีมากเลยสภาพผิวหน้าบูมจะดีมากถ้าบูมรีวิวไปแล้วบูมจะเอาผลลัพธ์อะไรมาพูดบูมอยากรีวิวตอนที่ผิวบูมมันพังจริงๆเพราะว่าสกินแคร์ตัวนี้เขามาเป็นเซตซึ่งบูมไม่รู้ว่าคนขอตัวไหนเซรั่มโฟมล้างหน้าหรือ cleansing นะครับทุกคนบูมก็เลยตัดสินใจว่าโอเคบูมยังไม่ทำรีวิวดีกว่ารอให้มีจังหวะเหมาะๆรอให้รู้สึกว่าผิวเรามันแย่ผิวเรามันพังอะไรเงี้ยในที่สุดโอกาสนี้ก็มาถึงเพราะว่าบูมอ่ะต้องไปทำจมูกแล้วบูมอ่ะก็คือจะไม่สามารถทาสกินแคร์หรือใช้อะไรได้เลยหรือห้ามล้างหน้า14วันใช่ครับทุกคน14วันมันเป็น14วันที่น่าจะแย่ที่จะพินาศที่จะพังที่จะยับเยินสุดๆของชีวิตบูมแล้วและมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆทุกคนเรื่องของเรื่องอ่ะคือบูมเตรียมไว้ตั้งแต่ก่อนที่บูมจะไปทำจมูกแล้วบูมแวะไปซื้อมาเลยนะครับทุกคนเพราะว่าสกินแคร์ตัวนี้เป็นสกินแคร์ที่บูมเห็นบ่อยมากเห็นไม่ได้เห็นในออนไลน์นะบูมไปเดินซื้อเครื่องสำอางตามห้างเนี่ยบูมเห็นบ่อยมากบูมไปซื้อที่เซ็นทรัลบอกก่อนคือถ้าห้างที่บูมซื้อไม่ใช่เซ็นทรัลนะหรือว่าไม่ได้ซื้อในห้างอ่ะบูมเดินกลับเลยจริงๆคือเจอราคาเข้าไปทุกคนแบบเฮ้ยและบูมก็ไปซื้อมาแล้วนะครับทุกคนแบรนด์ Plantnery มาเป็นเซตขอมาตัวไหนไม่รู้แต่บูมซื้อมาเซตหนึ่งเลยนะครับทุกคนเพราะว่าอะไรรู้ป่ะมันถูกมากถูกแบบน่าตกใจคือราคาเนี่ยทุกคนเซรั่มเนี่ยขวดหนึ่งเนี่ย30 กรัม169 บาทใช่ตกใจได้เลยตอนนี้ถูกมากและ2ขวดใหญ่ๆแบบนี้ขวดละ250 ml ทุกคน129 บาท3ขวดประมาณแบบ129 129 469 500กว่าบาทเฮ้ยเท่าไหร่วะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นี่ <laughs> คิดเลขทุกคน129บวก129บวก169 31,000 บาท <laughs> ไม่ใช่129บวก129บวก169 427 บาทเมื่อกี้บูมคิด500กว่าบาทยังแพงไปเลยทุกคนใช้แล้วน่าจะพังไหมเอาดีๆตอนที่บูมซื้ออะบูมหันไปถามโบ๊ทเลยว่าเอาไหมลองไหมควรไหมคือถ้าใช้แล้วหน้าแหกอะคือยังไงพูดได้ไหมเขาจะฟ้องไหมทุกคนโบ๊ทบอกว่าถ้าหน้าแหกก็คือพูดเลยว่าหน้าแหกเพราะว่าช่องเรารีวิวตรงๆอยู่แล้วทุกคนถ้าดีก็บอกว่าดีถ้าไม่ดีก็บอกว่าไม่ดีแต่บูมคิดว่าแบบคนขอเยอะขนาดเนี้ยคือเขาอยากรู้อะไรอะ อยากให้บูมมาแหกแบรนด์หรือว่าอยากรู้ว่าผลิตภัณฑ์มันดีจริง ๆ หรือเปล่า เพราะว่าบูมเห็นคนรีวิวเยอะมาก จะบอกว่าทั้งหมด 3 ตัวที่บูมได้มานะครับก็คือ Plantnery TT Cleanser เป็นเจลล้างหน้านะครับทุกคนแล้วก็ Plantnery TT Toner ใช้หลังจากล้างหน้าเสร็จเพื่อเตรียมผิวก่อนลงสกินแคร์และตัวสุดท้ายนะครับทุกคน Plantnery TT Intense Serum นะครับทุกคนตัวนี้เป็นเซรั่มทาต่อจากโทนเนอร์ตัวเมื่อกี้ทั้ง 3 ตัวนะครับทุกคนบูมได้เริ่มทดลองใช้ตั้งแต่บูมล้างหน้าได้วันแรกเลยหลังทำจมูกบูมยังไม่ได้ตัดไหมแล้วใต้ตาบูมยังเหลืองอยู่เลยทุกคนย้อนไปเมื่อ 14 วันที่แล้วกัน
ทุกคนวันนี้บูมล้างหน้าได้แล้วนะครับหลังจากที่ไม่ได้ล้างหน้ามานานจะใช้ตัวนี้นะครับทุกคนวันนี้มันจะต้องเป็นวันที่ฟินสุดๆแน่เลยอ่ะทุกคนใช้ไงอ่ะ อ๋อโอเค ทุกคนล้างหน้าแล้ว อุ้ยน้องเป็นเจลใสๆนี่เห็นปะแล้วก็กลิ่นแบบธรรมชาติมาก ฟินอ่ะ โอเคทุกคนฟินมากสำหรับวันแรกนะคะบุมขอแบบพูดให้ฟังคร่าวๆก่อนเลย 1น้องค่อนข้างที่จะแบบออร์แกนิกมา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 กๆจริงๆอะทุกคนบุมสามารถใช้ได้ตั้งแต่แบบหน้าบุมยังเป็นสภาพนี้อยู่นะครับแล้วก็ให้ดูหน้านะนี่คือก่อนใช้นะครับนี่คือสิวเห็นไหมสิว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 ทุกคนสิวทั้งหน้าเลยนะคะทุกคนนี่คือผิวแบบก่อนการใช้งานนะส่วนความรู้สึกการใช้ครั้งแรกคือน้องเขามีกลิ่นที่แบบธรรมชาติมากทุกคนแล้วก็ที่สำคัญก็คือ ผิวลื่นมากลื่นไม่มีความเอียดเลยโอเคทุกคนผมขอไปอาบน้ำแบบฟินๆก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปทาครีมกันเพราะว่าเรายังมีโทนเนอร์แล้วก็ครีมที่เราจะต้องเริ่มใช้วันแรกวันนี้เหมือนกัน
โอเคอาบน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนบูมก็จะมาใช้ตัวโทนเนอร์ของ Plantnery ต่อนะครับซึ่งวันนี้เป็นวันแรกบูมจะใช้ลงสำลีทั่วๆไปก่อนนะครับทุกคนนี่ฉ่ำๆแบบนี้แต่ว่าโดยปกติอะทุกคนบูมจะไม่ได้ชอบใช้เป็นแบบลงสำลีเท่าไหร่ส่วนตัวบูมจะชอบใช้เป็นแบบน้ำตบมากกว่านะกลิ่นเหมือนโฟมล้างหน้าเลยทุกคนกลิ่นเหมือนกันมาก โอเค แล้วก็ตัวต่อไปนะครับทุกคนเป็นเซรั่มของ Plantnery นะครับทุกคนนี่แกะครั้งแรกเลย วันนี้มันเป็นวันที่แบบฟินที่สุดไม่เคยรู้สึกโหยหาสกินแคร์มามากเท่านี้เลย เซรั่มเขาจะมีความแบบว่าเป็นเซรั่มอ่ะไม่ได้เป็นน้ำซะทีเดียวเหมือนโทนเนอร์นะครับยังมีความแบบหนึบๆม้อยๆอยู่อะไรอย่างนี้แต่ก็แบบไม่ต้องกลัวอุดตันเลยทุกคนอ่ะทุกคนเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการล้างหน้าโทนเนอร์แล้วก็เซรั่มครั้งแรกของตัว Plantnery นะครับทุกคนเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะเป็นฟุตการทดลองใช้ยาวๆแบบทุกทีเลยนะไป
วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วอะทุกคนผมจำไม่ได้แล้วอะใช้ตั้งแต่แบบตาเหลืองเห็นปะจนตอนนี้ตาหายเหลืองแล้วทุกคนแล้วก็สภาพผิวหน้านะครับนี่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 ความสิวความอะไรเห็นปะหายไปเยอะมาก เขาว่าสายตามันหลอกกันไม่ได้ วิเสียงดีอ่ะ ทุกคนจะมาอัปเดตหน้าให้ดูนะครับนี่ระวังใช้ให้ดูเร็วๆเลยนี่สิว1เริ่มแห้งแล้วทุกคนแล้วก็ไอ้ตรงที่เคยเป็นสิวตรงเนี้ยหายไปหมดแล้วเห็นปะเกลี้ยงแล้วอันนี้ขึ้นเมื่อวานและนี่คือวันนี้นะครับทุกคนคือสิวขึ้นระหว่างใช้บุ้งก็ให้ดูเลยนะครับว่าขึ้นระหว่างใช้จริงๆนะครับทุกคนแต่ว่าทางนี้ทางนั้นมันเป็นสิวที่มันเตรียมตัวจะปะทุอยู่แล้วตั้งแต่ก่อนใช้พอเราใช้ไงทุกคนมันก็เลยขึ้นมานะครับในระหว่างที่เราใช้ตัว Plantnery อยู่เนี่ยทุกคนนี่ประมาณนี้อุ้ยทุกคนหัวสิวหลุดเลยอะ <laughs> สิวคือหลุดติดมือเลยอะทุกคน เมื่อวานคือที่เราเป็นสิวจำได้ไหมแล้วบูมกดสิวไปเห็นป้ามันเป็นรอยแดงแบบนี้แล้วบูมก็เอาตัว Plantnery เนี่ยชุบกับตัวสำลีแผ่นอย่างนี้นะครับทุกคนแล้วก็กดเสร็จอะบูมก็เช็ดอย่างนี้ทุกคนเช็ดทำความสะอาดอะบูมรู้สึกว่ามันปลอบประโลมผิวได้ดีมากแล้วบูมคิดว่าถ้าเราเอา Plantnery เนี่ยทุกคนมาใส่กับมาร์กหน้าเป็นสูตรมาร์กหน้าเลยเพราะว่าตัวโทนเนอร์รู้หรือเปล่าว่าเขาสามารถใช้มาร์กหน้าได้ด้วยแต่วันนี้บูมจะใช้กับตัวแผ่นมาร์กเลยซึ่งบูมมีเม็ดมาร์กอยู่เม็ดหนึ่งพอดีทุกคนนี่ใส่ลงไปในแก้วแบบนี้แล้วก็ตัว Plantnery นะครับทุกคนบีบลงไปช่ำๆแบบนี้เห็นไหมทุกคนเป็นมาร์กฟูขึ้นมาเลยอ่ะบีบขึ้นไปอีกเห็นปะนี่เสร็จแล้วก็แบนดูดิแค่นี้เสร็จมาร์กหน้า Plantnery เวอร์วังมากโอเคเดี๋ยวผมไปมาร์กหน้าก่อนทิ้งไว้15นาทีนะครับอันนี้ไม่เกี่ยวจะให้ดูว่านาฬิกาปลุกแล้วทุกคนครบ15นาทีแล้วนะครับนี่อ่ะมาลอกแผ่นหน้ากัน1 2 3โอเค เห็นปะรู้สึกว่าแบบทุกอย่างดูสงบแล้วก็ทาตัวเซรั่มเหมือนเดิมนะครับ
นั่นแหละครับทุกคนแน่นอนว่าตัวแรกที่บูมใช้คือเจลล้างหน้าซึ่งเป็นเจลจริงๆทุกคนคือน้องเป็นเจลล้างหน้าที่ไม่มีความเอียดผิวเลยใดๆใช้คำว่าลื่นได้เลยทุกคนมันไม่เอียดผิวอย่างเดียวมันลื่นด้วยเหลือความชุ่มชื้นไว้บนผิวเราเยอะมากและตัวที่2ที่บูมใช้นะครับทุกคนก็คือ Plantnery TT Toner ตัวนี้ทั้ง3ตัวคือกลิ่นเดียวกันเลยทุกคนเป็นกลิ่นที่รู้สึกว่ากลิ่นจากส่วนผสมของธรรมชาติจริงๆคือกลิ่นมันแบบว่าดูออกเลยว่า เนี่ยเป็นกลิ่นธรรมชาติเลยอะ <laughs> เสียดาย แล้วตัวนี้นะครับทุกคนเขาจะช่วยเรื่องการปรับสภาพผิวหรือว่าเตรียมผิวก่อนทาเซรั่มพอน้องเขาเป็นโทนเนอร์และอีกตัวหนึ่งนะครับทุกคนก็คือเซรั่มตัวนี้นะครับเป็นเซรั่มที่แบบเซรั่มดูเดี๋ยวจะให้ดูเนื้อ ดูดิดูความไหลดิทุกคนเป็นเซรั่มที่แบบว่าอีกนิดนึงคือน้ำแล้วอะตัวนี้พิเศษตรงที่ว่าลดแบคทีเรียหรือว่า P. acne ต้นเหตุของการเกิดสิวอีกอย่างหนึ่งที่ต่างจาก2ตัวนี้ก็คือนางลดรอยแผลไหม้จากสิวแล้วก็ปรับสภาพผิวให้ดูแข็งแรงนะครับทุกคนและทั้ง3ตัวนี้นะครับทุกคนไม่มีส่วนผสมที่อันตรายเหมือนกันทั้ง3ตัวเลยคือไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีพาราเบนไม่มีน้ำหอมไม่มีสารเปลี่ยนสีและไม่มีซิลิโคนนะครับทุกคนแต่เนื้อน้องทั้ง3ตัวก็คือไม่ต้องบอกก็รู้และจะบอกว่าตอนที่บุญใช้มานะครับทุกคนทั้งหมด 14 วัน ตอนแรกอะบูมตั้งใจจะลองแค่ 7 วัน แต่ว่าด้วยความที่น้องเขาเป็นออร์แกนิก และก็คือมีความบางเบาแล้วค่อยๆค่อยๆในการปฏิบัติฟื้นฟูผิวเรามากๆเนี่ย7วันมันไม่อยู่ยังไม่ได้เห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนขนาดนั้นบูมก็เลยใช้ต่อจนถึง 14 วันเลยนะครับทุกคน ซึ่งจะบอกว่า 7 วันแรกน้องอะทำหน้าที่ฟื้นฟูความพินาศของผิวบูมเลยจริงๆ ตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่ปลอบประโลมผิวได้ดีมากๆ ตอนที่บูมเกิดสิวอะตรงไหนนะบูมจะทาย้ำๆตรงนั้นทาเน้นๆตรงนั้นเลยทุกคนทาไปช้ำๆเลยเพราะว่าราคาน้องอะไม่ควรงกแล้ว ตอนแรกบูมมีสิวที่แบบเป็นปื้นๆๆๆแดงๆบูมจะขึ้นรูปให้ดู มันเตรียมที่จะเกิดสิวใหม่อะไรเงี้ย บางอันที่มันเพิ่งจะแบบนิดๆหน่อยๆอ่ะมันก็หายไปก็คือหายไปเลยนะ ไม่ได้แบบเป็นสิวคือน้องอะยับยั้งไปแล้ว แต่สิวที่มันจะเกิดมันก็ควรเกิดบูมไม่ได้บอกว่าโอ้พอใช้ไปปุ๊บทำให้สิวบูมไม่ขึ้นเลยอะไรเงี้ยทุกคนอยากใช้แล้วเห็นผลพรุ่งนี้อยากใช้แล้วทันใจเลยอยากใช้แล้วสิวหายเลยก็คือต้องเลือกครีมที่มีสารประหลอดสารสเตียรอยด์หรือว่าสารอะไรก็แล้วแต่ที่แบบกดสิวเรานะครับทุกคน <laughs> บูมล้อเล่นนะ ตัวเนี้ยต้องทำใจเพราะว่าน้องอ่ะมีความเป็นออร์แกนิกวิธีของบูมคือบูมทำทุกอย่างเลยเพื่อให้น้องสิวอ่ะหายไวๆอีกวันหนึ่งก็เลยเอามาร์กหน้ามาเลยทุกคน มันฟื้นผิวดีมากถ้าใครใช้น้องนะอยู่แล้ว ลองทำสูตรนี้ดูทุกคนมันปังจะบอกว่าบูมเป็นคนหน้ามันมาก และบูมทดลองน้องในเวลาที่โหดมากๆ ผิวเสียสมดุลมาก มันก็เลยจะแห้งลอกเป็นขุยเวลาแกะเวลาเกาอะไรเงี้ยทุกคนมันจะมีความลอกพอใช้น้องไปอ่ะช่ออาทิตย์ที่2เนี่ยทุกคนน้องเริ่มปรับสมดุลผิวเราได้ เริ่มดีขึ้นผิวเริ่มหอกผิวเฮิม ผิวที่แรกผิวที่แห้งลอกมันเริ่มไม่แห้งลอกเริ่มได้ความชุ่มชื้นกลับมาในผิว และที่สำคัญก็คือเรื่องสิวคือบางทีเราล้างหน้าหรือเราลูบสิวอย่างเงี้ยทุกคนสิวหลุดติดมือมาเลยทุกคนแล้วสิวตรงจมูกบูมเนี่ยบูมทำจมูกมาใช่ไหมแล้วบูมยังไม่สามารถกดสิวได้แล้วมันมีสิวอุดตันสิวหัวดำตรงนี้หัวใหญ่มากบูมเอานิ้วสะกิดสิวหลุดออกมาเป็นเม็ดเลยทุกคนให้ดูแล้วสิวเม็ดใหญ่มากมันหลุดออกมาง่ายขนาดนั้นนะแต่บูมจะให้ทุกคนดูผิวหน้าของบูมนะครับดูแบบใกล้ๆดูดิน้องฟื้นผิวหน้าของบูมได้มาระดับนี้แล้วนะในระยะเวลา 14 วันนะส่วนสิวที่มันปะทุขึ้นมาระหว่างใช้นะครับทุกคนแห้งไปแล้วนะครับทุกคนเหลือแต่รอยและเราเหลือแค่รักษารอยสิวนะครับทุกคนประมาณนี้ผิวหน้าตอนนี้คือที่สุดทุกคนถือว่าฟื้นกลับมาได้เท่านี้ก็คือดีใจแค่ไหนแล้ว อันนี้อย่างที่บูมบอกว่าบูมไปซื้อมาที่เซ็นทรัลก่อนที่จะไปทำจมูกนะครับทุกคนก็คือซื้อมาที่ร้านบิวเทียมแต่เท่าที่บูมเห็นก็คือร้านคอสโมหรือว่าร้านอื่นๆพวก EVEANDBOY อะไรเงี้ยทุกคนก็มีขายเหมือนกันนะครับถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่บูมจัดให้ว่าถูกและดีจริงๆแต่ทางนี้ทางนั้นต้องให้ระยะเวลากับน้องนิดนึงนะทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ลืมถึงกด subscribe channel นี้ด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊งเป็นกำลังใจให้บูมด้วยนะครับใครอยากให้ทำคลิปอะไรคลิปอะไรเป็นกระแสหรืออยากให้ลองของแปลกนะครับทุกคนก็คอมเมนต์มาได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะบ๊ายบาย